สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรจะมารีวิวเป็น Altis นี่เลย หนึ่งจุดหก ตัว J นะคะ เกียร์ธรรมดา สายซิ่งต้องชอบนะคะ คันนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกัน อันนี้นะคะ ผิวพรรณ ภายนอกเครื่องสตาร์ทอยู่ เดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวรถกันก่อน ภาษีนะคะ หมดปีหกสี่ตัวนี้ ประมาณเดือนสิงหานะคะ ได้ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแม็กขอบ เท่าไหร่ล่ะ ทีนี้เป็นแม็กขอบสิบห้านะคะ สวยๆ ตัว J ผิวพรรณพร้อมใช้นะคะ ดูคิ้วขอบประตูก็สวยๆเลย สภาพดูแลดีนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน นี่มาต่อที่ห้องเครื่องดูคานนะคะ ตัวนี้คาน เดิมๆนะคะ เพจศูนย์สี่แท้นะคะ ตัวนี้ได้สภาพรถบ้านนะคะ ไม่ใช่แท็กซี่มาก่อน เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ภายในตัวรถกัน นี่นะคะ กระจกไฟฟ้าสี่บาน มองข้างเป็นปรับแมนนวลนะคะ เป็นนี่ได้เบาะแบบแต่งซิ่งนะคะ คู่หน้า ไม่วิ่งอยู่สองแสนสอง นี่แอร์เย็นนะคะ วิทยุใส่เกมา สวยๆเลย เบาะหลังก็สภาพดีนะคะ เบาะเดิมๆ ในส่วนของเพดานก็ไม่ได้มีแบบ รอยเจิมรอยอะไรนะคะ สภาพพร้อมใช้สวยๆ คันนี้นะคะ นี่ เกียร์ธรรมดา สภาพดีเลย เป็นไงกันบ้างคะสำหรับตัว Altis คันนี้บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ตอบโจทย์จริงๆ คันนี้บอกเลยว่าโคตรถูกมาก ตัวนี้เป็นปี สองพันสี่ นะคะ ALTIS หนึ่งจุดหก ตัว J ปี สองพันสี่ เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เนี่ยแพรขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น เล่มพร้อมโอนทุกอย่างนะคะ ตัวนี้เนี่ย ใครที่อยากหารถเบาๆไว้ใช้งานนะคะ ต่างจังหวัดในเมืองใช้งานได้หมดเลย ก็ เดี๋ยวแพรพา test ให้ดูนะคะ ว่าสมรรถนะตัวรถเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวไปดูการ test รถกัน เดี๋ยววันนี้แพรจะ test ให้ดูนะคะว่า ขับขี่เป็นยังไง อันนี้รถสตาร์ทอยู่เสียงเครื่องเงียบมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลย เกียร์หนึ่ง ออกตัวตั้งแต่เกียร์หนึ่งเลย นี่ดูออกตัว ออกตัวได้ดีมากนะคะ ไปเกียร์สอง ซิ่งซิ่งกันไปเลย ยิงยาว ไม่มีแบบสะดุดนะ ดู test เบรก เดี๋ยวดูฟังเสียงช่วงล่าง โอ้โห ไม่มีกระตุก เลี้ยวเลี้ยวได้แบบ สบายมาก ลองถอยดู เกียร์ถอยก็ เข้าไม่มีสะดุดนะ เข้าเกียร์แบบ smooth มาก บอกเลยว่ารถคันนี้ขับดีมาก ซิ่งด้วย อันนี้เกียร์หนึ่งนะ เกียร์สองดิ อ๋อ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะ ใช้งานได้ดีมาก ขับนุ่มเลย นี่ เรียบร้อยเบรกหนึบ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Altis คันนี้ ที่แพรพาขับแล้วก็ รีวิวให้ดูรอบๆตัวรถนะ ใครที่กำลังมองหาย้ำอีกทีนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Altis หนึ่งจุดหก ตัว J ปี สองพันสี่ นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่เคยเป็นรถแท็กซี่มาก่อน ได้รถบ้านนะคะ ก็ถ้ายังไงสนใจโทรหาแพร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง มีแค่คันเดียวใครสนใจรีบเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วย ขอบคุณค่ะ